ขายดีจ้าสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้กับแม่น้องเกดกับเถ้าแก่มาเปิดร้านทำอิฐเด้อพี่น้อง ขายก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้อง มีปีกไก่ มีเลือด มีเส้น แม่น้องเกดจะเป็นคนลวกเส้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีตีนไก่ น้องไก่สะโพกไก่เด้อจ้า นี่ก็คอไก่ มีน้ำซุปด้วยจ้า มีโครงไก่โครง มีมะระนำแต่ว่าน้ำเดือดแล้ว ผักนี่เป็นแม่น้องเกดเป็นคนจัดด้วยจ้า มี ถั่วงอก อันนี้มะระด้วยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวมะระ มีส้มอันนี้น้ำส้มสายชูปั่นใส่พริกเหลืองด้วยพี่น้อง ต้นหอมผักชีมีผักหอม
เข้า
มีน้ำตาล
ตรงนี้ก็ได้เพียงเดียว
พริก
อะไร
กระเทียมเจียวแต่ว่า
ด้วยจ้ะ อะไรก็ติดไปที่บ้านเลย
ขาดชูรส ขาดน้ำปลาข้าวแกงยังไปซื้อ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง มาอุดหนุนแม่น้องเกดด้วยจ้า ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เด้อก๋วยเตี๋ยวไก่ราคา ประมาณนี้ 69 บาทเด้อพี่น้อง หน้าร้านประมาณนี้
เยอะ ไปดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
พาได้กิน พาได้กินข้าว คืออหยังแหละ
อาหารเช้าข้าว หน้าเป็ด
ให้สองแม่ลูกก็เพิ่นกิน แซ่บไหม ประมาณนี้นะพี่น้อง เปิด มื้อแรกเลยพี่น้อง วันศุกร์ วันที่8
วันพุธ
กับวันพุธ
บอกคือว่าวันศุกร์
วันพุธวันที่8เลยพี่น้อง มาเนี่ยโซน
เข้าเลย
แต่แม่น้องเกดกินข้าว ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน มานี่นะพี่น้อง กินข้าวนะแม่น้องเกดเด้อจ้า พอน้องเกดกิน ที่นุ่งเสื้อเป็นทีมเด้อพี่น้องเด้อเป็นโลโก้ของร้านเลย
กินแล้วดู กินข้าวพี่น้อง ข้าวเช้า ตื่นแต่เช้ามาเนี่ย
พาได้ตื่นแต่6 โมงพี่น้อง ตื่นมาเตรียมเครื่องเตรียมของ ตอนนี้ก็แม่นางเกดก็กินข้าวด้วยจ้า เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้า สบายดีจ้าสุขุสุขคนเลยจ้า
แห้งกัน
วันนี้ต่างร้านเลยพี่น้อง แขกยังไม่เข้าร้านรอประมาณ10ตอนนี้ก็เวลา10 โมงแล้ว รอตอนเที่ยงลูกค้าเข้าเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวนั่งรอค่ะถ้าลูกค้า
ไก่มันไปกิน กิน
รอขายค่ะ เปิดร้านวันแรกเลยพี่น้องเด้อ อยู่แถวแม่น้องเกดพักนี่แหละ
ไว้ข้าวได้แล้วก็จับใส่อีกเหมือนเดิม
อยู่แถวนนท์จังหวัดนนท์แล้วก็
นั่นแหละ
อยู่ซอยลาวดี
ใส่
ซอย60เด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนกันได้เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์เด้อ ราคา59 บาทเด้อพี่น้อง59 69 บาทแม่น้องเกดเว้าผิด
ใส่เลยไหมเนี่ย
69 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เลยแล้วแต่
ตามป้าย
ใส่
ตามป้าย
ผมก็แยกมาข้างหน้า
6 69เด้อพี่น้อง
ใช่ไหมล่ะ
พอได้แยก เตรียมขายวันแรก อุดหนุนด้วยจ้า ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ กินอิ่มเลยพี่น้อง
พอ
กินให้แน่น
ก็อยู่คน ที่ตรงทางไม่เอาเลย ชอบ
อันนี้แยกเลย แยกคอ แซ่บเลยพี่น้อง น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวไก่ สะโพกไก่กับน่องไก่
ปิดเด้อก็ได้ไฟนะ ตุนด้วยนั้นเละเลยนะ
คอไก่ ตุ๋นให้มันร้อนไง ตุ๋นบ้า
เอากินดูมันเปื่อยนะ
เปื่อยดิ
กระดูกเนี่ยเอาออกไม่เปื่อยแล้วเนี่ย
ไม่แยกที่ข้อมัน ไม่แยกน่าจะ รู้ได้ไงว่าข้อ
คอมันอร่อย พอน้องเกดเป็นคนแยก แม่น้องเกดถ่ายพี่น้องเบิ่ง เป็นแบบนี้แหละเบื้องหลังตอนเนาะ
มือใหม่เนาะ
เร็วๆหน่อย
ดูเลยหน่อยเออ
อืม
งานเมาส์งานเมาส์
มันอยู่ในนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเรามันเปื่อยแล้วมันเป็น เติมน้ำหน่อย
อันนี้ตีนไก่เลยพี่น้อง เปื่อยเลยนะ ประมาณนี้ร้านพี่น้อง ขางมเป็นยันขี้ฝุ่นยัน แมงวันเลยพี่น้องผักมีค่ะ
นะ มันน่าจะเยอะอยู่นะช่วงเที่ยงไม่แน่
อันนี้ก็โซนขายกับข้าวคือกันพี่น้อง อันนี้ก็โซนล้างรถทางนี้
เป็นไรเรียนมันก็เป็น
มาเด้อมาอุดหนุนแม่น้องเกด
ครูก็สอนเมื่อ
เปิดร้านมื้อแรก
ตายไวก็มวย
นุ่งเสื้อโกโก้เดียวเบิดหมดเลยพี่น้อง ปิดหลังปิดหลัง โกโก้เดียวกันหมดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจะนั่ง
สุดสีแดง ประมาณนี้พี่น้อง
เออยำถ้างานเนี่ยจะซีก็พริก
แค่เข้าร้านโต๊ะนึงเลยพี่น้อง
ไอติมปลา ถ้าไอติมเอามาสั่งขายขายพันสามพันนะ
โซนนี้เก็บของเลยพี่น้องโซนเนี่ย น้องเก็บเป็นคนเก็บ เมียน มีกานะเก็บ คลิปนี้ก็แม่น้องเกดก็ลาไปได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเกดด้วยจ้าวันนี้ก็เลยสบายดี